นี่วันนี้มีกุ้งครับ กุ้งทะเลสดๆเขาเรียกว่ากุ้งหางม่วง นี่กุ้งหางม่วง กุ้งหางม่วงใช่ไหม
กุ้งหางม่วงใช่
แล้วก็นี่เอาแล้ว กุ้งลายเสือ นี่ครับดูกันชัดๆเนี่ยดูดิโอ้โห มันน่ากินมาก กุ้งทะเลนะ กุ้งทะเลกุ้งทะเล นี่เลย กุ้งจ้าเย ใหญ่มากๆ เป็นกุ้งที่เขาไปวางอวน แล้วก็ได้มา ทั้งเรือทั้งลำอ่ะได้มาแค่3 กิโลนะไม่ใช่ว่าจะได้เยอะนะ เพราะว่าเขาจะคัดมาพิเศษเลย ให้กับ